สวัสดีค่ะ เสาวภา อินผานะคะ หัวหน้าหอผู้ป่วยเฉลิมพระเกียรติ10ใต้นะคะ ก็วันนี้ก็ความภาคภูมิใจในการเป็นพยาบาลออร์โธปิดิกแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาออร์โธปิดิกศิริราชนะคะ เริ่มจากที่เราจบ ทำงานจบมาแล้วก็ทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพ ก็เริ่มที่หอผู้ป่วยสลากกินแบ่ง 5 ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นหอผู้ป่วยนวมินทร์24 เหนือ มีการปรับตัวค่อนข้างมากค่ะ ก็จากการเป็นนักศึกษาพยาบาลมาเป็นพยาบาลวิชาชีพ แล้วก็ต้องปรับตัวกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นพี่พยาบาล พี่ผู้ช่วยพยาบาล แล้วก็แพทย์ออร์โธปิดิกนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องพัฒนาตัวเองให้เราสามารถที่จะดูแลคนไข้ให้ปลอดภัยแล้วก็หายจากโรค ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ทำให้ไปเรียนปริญญาโท แล้วก็เรียนเชิญอาจารย์กิรติเป็น advisor นะคะ ซึ่งอาจารย์ดูแลเป็นอย่างดีให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือจนกระทั่งเราจบปริญญาโท เราก็มาทำงานแล้วก็รู้สึกสิ่งสำคัญคือ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเราต้องมีความสุขในการทำงานนะคะ หลังจากนั้นได้มีโอกาสให้ทำงานในบทบาทของ Clinical Nurse Co ในศูนย์ SI Elite ค่ะ ก็เป็นการท้าทายความสามารถในเรื่องของการพัฒนางานทำอย่างไรให้งานมีคุณภาพ สร้างสรรค์นวัตกรรม สร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้คนไข้นะคะ ก็ทำงานกับทีมสหสาขาวิชาชีพ มีความเป็น Unity ค่ะ เราช่วยกันทุกอย่างเพื่อให้คนไข้ได้รับการดูแลที่ดีที่สุด แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ เราได้รับการเยี่ยมสำรวจจากสรพเพื่อขอรับรองการดูแลผู้ป่วยเฉพาะโรค การดูแลผู้ป่วยผ่าตัดเป็นข้อเทียม แล้วก็ได้รับการรับรอง การต่ออายุเป็นครั้งที่2นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็ได้โอกาสในการพัฒนาองค์กรค่ะ ก็ได้ให้เป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยเฉลิมพระเกียรติ10ใต้ ได้ดูแลน้องๆ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน แล้วก็ได้รับการเยี่ยมสำรวจจากสรพ ในการดูแลผู้ป่วย acute geriatric hip fracture นะคะ เราภาคภูมิใจมากเพราะว่าทางทีมสรพเนี่ยชื่นชมว่าเราดูแลคนไข้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ ซึ่งเป็นความภูมิใจของตัวดิฉันเอง แล้วก็น้องๆทุกคนในหอผู้ป่วยนะคะ ก็ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจมากคือ เราได้พัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาองค์กร แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาออร์โธปิดิกค่ะ Proud to be Siriraj Orthopaedics ค่ะ